Everybody fucking jump!
ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Number Gamer นะครับ วันนี้เราจะมาเจอกันในเกม RoV นะครับผม คือเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าเลยนะครับ หรือพูดอีกอย่างคือไม่เข้าเลยก็ว่าได้ครับผม เสียงก็ไม่ค่อยอยากจะดังมากเพราะว่าเดี๋ยว มันมืดแล้วครับ มันกลัวมันจะดังเกินไป ถ้าเกิดเสียงเบายังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมด 3-3 แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องอะไรมาก เล่นสักตาสองตาแล้วกันนะครับ โหมด 3-3 ตัวละครก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ อ้าว อันนี้เขาน่าจะแจกฟรีนะครับ ตัวละครผมจะมีถึงนี่ครับ แต่ผม จะมาเล่น แทงแล้วกันครับ แทงไม่ได้ เล่นอะไรดีเอ่ย ฟอร์เรนแล้วกันนะ เอาไว้ไป แบกเขาเล่นๆ
A wonderful day for a duel among gentlemen.
รุ่นผมก็มีไม่ถึง90ครับ เพราะไม่ค่อยได้เล่นจริงๆ
The fragrance of
ผมจะเป็นคนที่เล่นเกม RoV เล่นเกม Battle Royale ไม่เก่งเลยนะ เฮ้ย ใช่ไหมวะ ใช่ Battle Royale ปะวะ ไม่รู้ครับ แต่ RoV คือผมเล่นไม่เก่งจริงๆครับผม และที่สำคัญคือผมแรงกากมากด้วยครับ อดีตผมขึ้นถึงแค่แรงแพทเองอะ ถ้าผมอ่อนหรือยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้เป็นแค่ ผมเข้ามาเล่นเฉยๆ เข้ามาอัดคลิปเฉยๆครับ
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ถ้าผม ออกของไม่เป็นก็ขอโทษด้วยนะครับ
Fairest lady, thy lips are like, whatever, I'll finish this later.
เฮ้ย
Here we go.
กดไม่โดน ผมก็แค่มาลัดพับเขาเฉยๆนะครับเดี๋ยวมันจะเล่นกันง่ายเกิน
Let the dance begin.
ทำไมปุ่มผมเล็กจังสงสัยคงต้องปรับนะครับ เดี๋ยวตอนผมปรับผมอาจจะตัดออกนะครับ เล่นไม่ถนัดจริงๆมันปุ่มมันเล็กไป
Here we go.
ไอ้คีนตายหนึ่ง
You have defeated an enemy.
โดนผมโดนแล้วโดนแล้วไงอุ้ย
Has been defeated.
ทำไมเพื่อนเล่นกันดีจัง
It's good to spend some time with lower folks.
เจ็บ อุ้ยเกือบตาย ผมเป็นสายไม่กลับบ้านนะครับ จริง เดี๋ยว แต่ถ้าเกิดผมตายเยอะผมก็อาจจะกลับบ้านเยอะนะครับ
Any ladies here that need saving?
ฮ่าฮ่าหนีกูว่า ปุ่มมันเล็กอะผมกดไม่ค่อยโดนอะ ถ้าผมแจกยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ
I wear a fedora, but they haven't invented them yet.
Damage ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ เออกูเห็นอุ้ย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  อันติหนี พอเล่นอันติหนีอุ้ยขอโทษ ขอกลับไปฮิวเลือดก่อนแล้วกันนะครับ
Fairest lady, thine lips are like, whatever, I'll finish this later.
น่าจะเล่นประมาณแค่2ตานะครับเกมนี้ ไม่ให้เพื่อนตายแล้วไม่ให้เพื่อนตายแล้ว เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้กะจะฆ่าไอ้นี่นะครับ ผมไม่ได้กะจะฆ่าเลนเลยนะครับแต่มันมาให้ผมคิวเอง ผมกลัวตายอ่ะทุกคน
Relationships are such a bother.
3ถอยก่อนเลย ผมต้องออกของเกาะมั่งอะ ที่มันมีเมดบ้างวะอ๋อมีแรด โอ้ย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 เอาดิตายก็ตายมา ผมเล่นฟอร์เรนไม่เป็นนะครับ ขอบอกอีกทีว่าผมเล่นฟอร์เรนไม่เป็นมันอาจจะฟุกก็ได้ครับตานี้
Let the dance begin. Any ladies here that need saving?
แต่ก่อนผมก็เล่นกับเพื่อนผมยังดีเลยนะครับแต่สุดท้ายเหมือนผมเป็น ตัวเกะกะครับ แต่ ผมออกถุงมือนี่เอง ไม่รู้เลยว่าผมออกอะไรบ้าง ผมก็ออกตามที่มันขึ้น ส่วนใหญ่เวลาออกของผมก็ไม่ค่อยชอบดูอย่างนี้แหละครับ
Step first, thrust later.
But they haven't invented them yet.
ผมรู้เลยว่าเพื่อนจะปล่อยให้ผมไปตายคนเดียว เพราะส่วนใหญ่คนหลายๆคนเขาอยากเป็นเอ็มกันนะเนาะ ผมก็พอเข้าใจแหละ ผมไม่คิวแล้วล่ะ เอ้า เอ้า อะไรอะมันวาร์ปอ๋อ ผมนี่จะถามเพื่อนบ้างไปเลยว่า เอาไงต่อให้มันมาป้องกันหรือว่าให้คลิปตีแตก อะไรอ่ะผมออกเลยมั้งเนี่ย ไม่เอาเกาะอันนี้ได้ไหมเฮ้ยคลิปที่แตกแล้ว จบแล้ว ก็ อีกแค่ตาเดียวก็พอแล้วครับ เพราะมันก็ดึกมากพอสมควร ดึกมากนี่คือแค่ประมาณ 4-5 ทุ่มนะครับ อ้าวผมได้เป็นเอ็มเฉย <laughs> ก็โชว์ไก่ให้โลกรู้อีกสักคลิปแล้วเนาะ ไม่เล่น ผมขอไปตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ นี่ตั้งค่าปุ่มก่อน ผมก็มีอยู่แค่นั้นแหละทั้งหมด รหัสผมไม่มีฟอร์เรนหรอวะ ก็น่าจะไม่มีแหละ ผมมันก็รหัสไก่รหัสหนึ่งอะ ขอไปดูของกันนะครับ อาจจะตัดออกนะตรงนี้อาจจะตัดออก เพราะทุกคนอาจจะรำคาญได้ รูนผมแค่รูน2อ่ะเสียใจว่ะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน โอ้โห อาจจะตัดออก น่าจะต้องตัดออกเยอะเลย นะขอลองอีกสักตา ตาสุดท้ายละ มาอีกสักตาตาสุดท้าย ตอนนี้ตัวอะไรดี มีแต่ แครี่ ไหนตัว ไปเล่นแท้งให้เหรอ ก็ไม่สมเป็นผม แต่ส่วนใหญ่ผมก็เป็นแท้งแหละ ไฟเตอร์แล้วกันเนาะ ซานิสไป ซานิสเหรอ ซานิสจะแบกไหวไหมวะ ไม่มีของเกาะเลยอะ มอทอสแล้วกัน มา ว้าวโดนล้วงแน่ ตอนนี้น่าจะแพ้นะครับ มอลตอส แต่ก่อนลาดเก่าก่อนผมจะโดน แฮ็กนะครับผมก็ มอทอสผมก็พอสมควรอะ
In 5 seconds.
ไม่เก่งมาก มาถึงก็เปิดเลย มาถึงก็เปิดกันเลย ผมบอกแล้วใครเล่นกับผมผมไม่ให้ฟาร์มง่ายๆหรอก ใครเล่นกับผมผมไม่ให้ฟาร์มง่ายๆหรอกจริงๆ ผมใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยคุณจะมาแครี่ผมงี้ไม่ได้นะ เฮ้ยกดไอ้คิวไม่ทันอ่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรถือว่าปล่อย โอ้แต่ปุ่มก็เล็กเหมือนเดิมมาผมจะต้องปรับไงวะ ผมขอไป ปรับหลัง อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมเล่นไม่ได้จริงวะ ปรับไม่ได้อะ โอ้ยช่างมันไม่เป็นไร แพ้ได้นะเพราะมอทอสผมมัน รูนมันไม่มีอ่ะ เสียใจเล็กน้อย อุ้ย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 ได้นะได้นะได้นะ ได้นะเอาดิ <laughs> ได้นะ โอ้
Rally! Attack the Karnak!
อุ้ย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 ตายชัวร์ ถ่วงเวลาให้เพื่อนไม่ได้มันไม่ถึกพอเอ้ยสวย ถืออันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับแลกได้สวยอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้เก่งอุ้ยแต่เพื่อนตายเยอะขนาดนี้ก็ไม่สวยแล้วนะครับ พวกนี้มัน อยากเล่นอะไรมันก็เรื่องของมันเนาะ โอ้ตามไม่ทัน สู้ไม่ได้จริงๆ เขามีไฟเตอร์ทั้งสองอ่ะ โอ้โหถ้ามี execute มันตาย เออสวย โอ้ เจ็บนะครับ เจ็บหนักเลย เอาป้อมเลยเอาป้อมเลยสวย อุ้ย โอ้โหเกือบตายเกือบตาย ผมได้คิวเฉยเลย เอ้าเพื่อนฆ่าได้ไหมนะ เกือบฆ่าได้เหมือนกัน เกมพลิกแบบทุกคน เกมพลิกว่าจากผมจะแพ้ผมว่าผมชนะละ ผมไม่ไปช่วยฟาร์มนะเพราะเดี๋ยวผมกันไว้ให้เขาดีกว่า damage ผมก็ไม่ค่อยมี กันไว้ให้น่าจะดีกว่านะ เอ้ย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 ผมโดนแตกอีกกูแตกอีกเอ้า โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวบอกเลย บอกเลยเดี๋ยวบอกเลย นิดเดียว ถ้าเสียงเบาไงก็ขอโทษอีกทีนะครับผม เพราะมันดึกผมเลยอาจจะเสียงเบาหน่อยๆ โอ้โห โอ้โห เจ็บนะ เจ็บนะ อันนี้เจ็บนะ ตีป้อมแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมโหเจาะเกาะแม่งเลย เอาถอย
Ultimate.
เออเออเออ
An enemy has been defeated.
อ้าวจบคลิปดี
Victory!
ก็อาจจะมีตัดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดว่าเล่นแท้งเก่งไม่อันนั้นไม่ใช่นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเป็นสายแท้งก็จริงแต่ผมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ก็สกอร์บอกผมเหรอ ผมจะให้ดูประวัติการเล่นนะครับ แพ้ซะมากกว่า เนี่ยครับแพ้ซะมากกว่าจริงๆ ส่วนใหญ่เล่นก็ไม่ค่อยจะชนะนะครับ อันนี้เล่นกับเพื่อนเหรอ อ๋อ อันนี้แข่งกับเพื่อนนะครับ ไม่ต้องสนใจ สนใจก็ได้ครับ เพื่อนผมก็อยากดังเหมือนกัน ก็ ถ้าเกิด ก็เลยนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ขอ เฮ้ย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ